วันนี้เราจะมาดูวิธีทำหูยึดประตูรถตู้แบบนี้กันนะคะ ประตูหลังตอนเวลาที่เรานอนอะแล้วเราต้องแง้มฝาหลังรถตู้ไว้นิดนึงเพื่อที่จะให้มีรูระบายอากาศ แล้วอันเนี้ยมันก็จะเป็นตัวล็อกที่ป้องกันเอ่อกันไม่ให้คนมาเปิดรถเราเวลาเรานอนหลับตอนกลางคืนเนาะ อันนี้พี่เขาทำเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันว่าทำยังไง diy ก็คือมีเหล็กตัวนี้หนึ่งตัว อะไรอะคะ ป้าบอกหนูไม่รู้
เหล็กเส้นกลมๆไว้ทำของล็อกครับ
อ๋อ ตรงนี้เหรอคะ ตรงนี้กลมๆหนึ่งอันนะคะ
อืมอืม
โอเค อ๋อ แล้วก็ตัวนี้หนึ่งอัน โอ้ยร้อน เอาไว้สำหรับทำตรงนี้เนาะ แล้วตรงนี้ป้าทำยังไงอะคะ ป้าดัดเอาเหรอ อ๋อ เดี๋ยวใช้สว่านเจาะเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูเขาทำกันว่าเขาทำกันยังไง โอเค อันนี้ก็คือตัวนี้ ตัวที่สำเร็จรูปแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวยาวที่เดี๋ยวจะมาทำเป็นอันนี้ อันนี้ก็คือตัดออกมาจากอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตัดออกมาตรงนี้แหละ เอามาใส่ไว้ตรงนี้ เหมือนที่บอกเมื่อกี้ แล้วก็คืออันนี้ก็คืออันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาทำยังไง อันนี้คืออะไร
เจาะ
เจาะรูเหรอ เจาะรูตรงไหน งง อ๋อ ต้องเจียไฟกระโดนกระเด็นไหม เจาะรูสองข้างเลยเหรอคะ เขาเจาะรูหนึ่งข้าง โอเค โอเค ไอ้เหล็กพวกนี้คือหาได้ตามที่เรามีทั่วไปเลยเนาะ
ครับ เราซื้อมานะ
ซื้อมาเหลือๆใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือเจาะรูอีกอันหนึ่ง ต้องเจาะเล็กๆก่อนนะคะ
ครับ เจาะนำก่อน อันใหญ่มันเจาะยาก
เจาะนำก่อน อ๋อ ต้องมีตัวช่วยนิดนึง
ไอ้ยะ
อ่ะ โอเคค่ะ โอเค ค่ะ โอเค โอเค ก็คืออันนี้นะคะ เอามาต่อกัน แล้วยังไงต่อคะ
เอาไปตัด
เอาไปตัดนะคะ
เชื่อมต่อ
โอเค
ไป
ไปดูขั้นตอนต่อไป
เอา
หลังจากที่เราเอาไปเจียเหรอคะ เมื่อกี้เอาไปเจียไปเชื่อมมาแล้วนะคะ
เชื่อมเชื่อม
แล้วก็มาทำอะไรคะป๊าป๊า
เจียแต่ง
แต่ง
เจียแต่งให้ได้รูปตามนี้
อ๋อ แต่งให้มันได้รูปตามนี้นะคะ เมื่อกี้มันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเล็กๆ
ครับ
แล้วป้าก็เอาไปเชื่อม แล้วมันก็กลายเป็นแบบนี้แล้ว โอเคค่ะ
แล้วก็พับพับ
เวลาพับป้าพับยังไง ไอ้นี่มันเหมือนเครื่องหนีบไอ้ตัวไมโครมิเตอร์เนาะ เวลาพับเอาเข้าเครื่องอันนี้เหรอ แล้วก็พับตอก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 มันก็ลงเหรอ
ครับ ครับ
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ แล้วก็เอาไปทำอะไรให้มันติดกันอะ
เชื่อม เชื่อม
เชื่อมอีกเหรอ
แล้วก็เชื่อม แล้วเดี๋ยวไปดูเชื่อมกันลง
อืม ก็ แค่นี้เหรอ
นี่
อยู่แล้วเหรอ
นี่แต้มมาเฉยๆก่อน เดี๋ยวเราใส่ อันนี้เชื่อมยาวหนู
เชื่อมยาว
เดินแนวยาว
โอเค อย่างนี้ถือว่าสวยไหมคะ หรือไม่ต้องเอาสวย
<laughs>
เอาแค่ใช้งานได้เนาะ อันนี้คือเสร็จหรือยังอะ เหลืออะไรอีกอะคะ
เดี๋ยวไปเจียแต่ง
เจียแต่ง เจียแต่งก็เสร็จแล้วนี่
เออใช่ ทาสีพ่นสี หยุดไปหยุด
ทำไมต้องเปลี่ยนอ่ะ
ก็ใช้ขัดไง เดี๋ยวเขาจะต้องถามว่าทำยังไงดู
ขัดให้มันไอ้สะอาดอะเหรอ
ให้มันเออให้มันได้แบบแบบแบบ
ให้มันเลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมอะเหรอ โอเค
พอแล้ว
โอเค อันที่เราทำเมื่อกี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไป เราไปเทสกันว่าใส่ได้หรือเปล่า อ๋อ ทำแบบนี้เหรอ โอเค แล้วยังไงต่อ อ๋อ มันล็อก ได้พอดีเลย นี่คือเทสเหรอ แล้วยังไงต่อ ก็คือเสร็จแล้ว แล้วไม่มีใครมาถอดของเราได้ใช่ไหม
ถอดไม่ได้นี่ไงถอดไม่ได้นะเดี๋ยวก็ดูนะ
ครับ แล้วทำไมป๊าป๊าถอดเองได้อะ
ก็เรากดกดล็อก ถ้าเรากดรีโมทล็อกแล้วมันก็เปิดไม่ได้แล้ว
กดรีโมทล็อก เหรอ ตัวนี้มันเป็นตัวล็อกของรีโมทด้วยเหรอ
ครับ
อ๋อ โอเค เรียบร้อยได้แล้วหนึ่งอัน
ถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้
โอเค คือเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้งานได้
สี
พ่นสีเหลือพ่นสี โอเค เสร็จแล้ว เอาโชว์หน่อย